ก็สวัสดีครับ ขอโทษทีที่ห่างหายกันไปนานมาพบกับผมอีกแล้ว ช่อง Deku XYZ วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรดี ผมรู้ผู้คนอาจจะคิดถึงผม แต่ไม่ต้องห่วง ผมยังอยู่ ไม่ต้องห่วงแล้วกัน คือช่วงนี้ไม่ค่อยว่างที่ไม่ค่อยอัพคลิปคือไม่ค่อยว่างนั่นแหละ ก็โอเคคงเป็นอย่างนี้แหละ แต่ เอาดีกว่า ดูกันวันนี้จะเล่นเกมอะไรดี หาเกมอะไรเล่นดี ช่วงนี้ผมติดไม่กี่เกมนะครับ ช่วงนี้ผมติดโลกูนครับ พอเล่นโหดปุ๊บมันจะเล่นแล้วติดอะ คือวิธีเล่นให้สนุกก็คือเราต้องมีเป้าหมายนะ เวลาเล่นโลกูนน่ะต้องมีเป้าหมายในการเล่น ถ้าไม่มีเป้าหมายมันจะเล่นสนุกได้ไง เป้าหมายของผมคือการที่แข็งแกร่งในโลกูนน่ะ การที่อยากเล่นโหดๆในโลกูน ผมก็เล่นฟาร์ม level up skill บ่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้มันมีข่าวอะไรเนี่ยแหละว่าจะเพิ่งเล่นก่อนมันมีปัญหา Roblox อะ แต่เมื่อถ้าเล่น Roblox ไม่ได้ตอนนี้ก็ขอเล่น Stardew Valley ก่อน ในช่วงนี้มีเทศกาลไม่ใช่เหรอ วันที่ 28 จะมีเทศกาลอะไร เต้นพระจันทร์อะไรด้วยแหละ นี่เราเข้าเกมอยู่รอ ผมลง mod แปลไทยนะครับ มันต้องเข้าแบบนี้ตลอด เวลาลง mod แปลไทย มีควายฝูงใหญ่อยู่ฝูงหนึ่ง มีจ่าฝูงมันชื่อว่าไอ้ควายตู้ มันแสดงอำนาจช่างน่าดู มันร้องมอมอ4.4ยูฮู ทุกอย่างแถวนี้พี่มันเป็นใหญ่ ไม่มีควายตัวไหนสู้กับมัน ใครขัดขืนใครฝ่าฝืนเห็นดีกัน นี่ครับเดกุฟาร์มวันฟอร์ออลแต่เงินเป็นล้าน ผมเป็นมหาเศรษฐีนะครับ ผมปลูกบ้านอย่างเงี้ย บ้านผมอัปเกรดจนเต็มแล้ว โอเค ตอนนี้ผมกำลังจีบคนคนหนึ่งอยู่นะครับ นั่นก็คือคุณ คนนี้ จะบ้าไม่ใช่คนคนนี้ต่างหากคุณฮารี่ คุณฮารี่ ยังไม่ถึง6ดาว ถึง6ดาวเมื่อไหร่ผมพยายามตื้อเขาเถอะดำรงชีวิตด้วยตัวเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดำรงชีพด้วยตนเอง เรากลับมาพร้อมกับเคล็ดลับสำหรับพวกท่านเชิญฟังได้เลยฤดูในเรื่องฤดูใบไม้ร่วงจะมาถึงแล้วกล่าวกันว่าฤดูแห่งการทำกำไรของเราชาวสวนเลยล่ะดังนั้นอย่าลืมเงินเตรียมไว้สำหรับซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ด้วยล่ะตอนนี้ถ้ายังไม่ได้เอาบัวรดน้ำไปอัปเกรดล่ะบางทีอาจจะเป็นความคิดดีๆอยู่ผมอัปเกรดแล้ว เอาแร่ไปขุดผมขุดแร่ไปหรือยังวะ เนาะขุดปูไปแล้ว เราได้ไปเจอปูในเหมืองปูทะเลอยู่ในเหมืองเหลือเชื่อ พยากรณ์ของเวลวิกโอ้จะเห็นแสงในดวงตาฉันแล้วเศษเสี้ยวจากอนาคต วันนี้เราวิญญาณวางตัวเป็นกลางชะตาชีวิตคุณอยู่ในมือคุณแล้ว พยากรณ์อากาศ ดูเหมือนพายุกำลังใกล้เข้ามาคาดว่าจะมีฟ้าแลบ ฟ้าผ่าฟ้าแลบ ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ก็ต้องการพริกสินะ ฉันต้องการพริกไม่ให้จอส หาเบียร์สดนะเบียร์สดเบียร์สดเหรอ เบียร์สดเฟสเฟ่ใช่ไหม ไปหาดิ อยากได้เบียร์สดเอาเบียร์ธรรมดาไม่เอาจะเอาเบียร์สด ก็คือผมกำลังปลูกเบียร์อยู่ที่ต้นอะไรต้นโฮปอะ ตอนนี้ผมกำลังปลูกต้นโฮปอยู่ หว่านปุ๋ยไว้ก่อน วันนี้ไม่ต้องรดน้ำดีเลย ตัวซื้อเป็ดมาเลี้ยงแล้วนะครับวัวมันไม่ออกวะ นะเสียงนั่นกำลังทำไซโลเก็บอาหารสัตว์อยู่บลบับบึ้มบริบริบริเรียงบริเรียง ทานตะวันของชอบของคุณฮารี่ซะด้วย ผมต้อง เอาชนะใจเธอให้ได้การเอาชนะใจเธอมันไม่ใช่เรื่องยาก ขนาด PUBG ยังมีประตูแล้วในใจกูยังไม่มีเธอ <laughs> เฉียบเฮ้ยเฉียบเองก็ได้ปะ อันนี้ไอ้จะเป็ดฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง นี่ไม่ใช่เป็ดนะครับ มันไม่ใช่เป็ดตัวไหนเป็ดวะเป็ดกับไก่มันจะเหมือนกันตัวเล็กๆในตัวนี้ ซื้อเป็ดนะครับ จะเล่าอะไรให้ฟัง ขนาด PUBG ยังมีประตูแล้วในใจกูไม่มีอะไร <laughs> เหลือเชื่อ ให้ของขวัญฮาร์รี่ไปหรือยังโอ้ยังให้ไปแล้วหนึ่งชิ้นเองผมจะเอาอันสีทองเนี่ยมันจะขายได้แต่ผมใช้ฮาร์รี่อันหนึ่ง โอเค มันธรรมดาเก็บไว้เอาไปทำปรุงอาหาร ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทล่วงมาลมพัดพาข้าแสลงใจ ไหนพอไปแล้วกับหน้าฝนใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ ยังไม่รอทุกทนร้อนใจ คนอย่างเงี้ยก็มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งจะคอยคอยเธออยู่บนจนฝนหมดฟ้าแล้วจะจ้างเครื่องบิน บานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปี้ปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ขวัญไม่ควรกู้เหลี่ยมไม่เหมือนนิยายจากคลองแสนแสบ ตอนนี้เราจะไปบุกเหมืองกันนะครับ 10 โมงเช้าแล้วก่อนที่ไม่มีเวลาบุกเหมืองก่อนไปเข้าเหมืองไปขอรับคำอวยพรก่อน จะอวยพรให้ผมได้ไงเป็นแค่เพื่อนน่ะ รู้ไหมไอเนี่ยผมไม่อยากตีสนิทกับมันหรอกแต่มันมาหาผมเองเฮ้ยอยู่หัวใจมันก็ขึ้นเองแต่คนนี้ผมสร้างบ้านให้เขานะ ผมใจดีผมเป็นมหาเศรษฐีแต่ผมปิดตัวตนไม่ให้เขาใช้หนี้ เพราะถ้าเขาเปิดตัวตนเขาจะมาตามตื้อใช้หนี้ผม ไม่อยากให้รับการใช้หนี้ไง ผมอยากเป็นฮีโร่ ฮีโร่ที่อยู่ในใจคนไทยตลอดกาล ฮารี่อยู่บ้านพอดีเลยฮารี่อะ พระเจ้านี่มันของชอบ ลิ้นพันเลยพระเจ้านี่มันของชอบฉันเลยล่ะ ฉันใช้เวลาทำผมตอนนี้ฝนตกทำให้ผมมันเละหมดแล้ว โอ้เสียดายจังเลยนะฮารี่ คนนี้คนเสื้อเขียวคือเดกุนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาฆ่าออฟวันเสร็จแล้วออฟวันโดนเดกุเตะหัวหลุด ครับจริงๆ หัวแบะเลยสมองไหลเลย ไปปล้นเหมืองกัน ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ ผมปิดเสียงเกมเอาไว้ ไม่ใช่ปิดเสียงเกมผมให้ยินแต่เสียงพูดผมไม่ได้เปิดเสียงเกมให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงมันฟ้าร้องฟ้าผ่า คือผมไม่มีไมค์ไม่ได้ซื้อไมค์มาใช้ผมพากย์สดๆเลยไม่มีไมค์ <laughs> อยากเห็นนะ ผมก็ลองใช้เนี่ย แบบไม่ต้องเปิดเสียงเกมเปิดเสียงคุยอย่างเดียวพอ ขวางทางไง ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา บ้าที่ดินดารา ช่างเลยช่างไว้ก่อนไว้ก่อน
สนุกทุกเรื่องราวกับโคอาล่ามาร์กว่า 200 character โคอาล่ามาร์หลากหลายลวดลายเป็นได้มากกว่าบิสกิต วิสกัสเทสตี้มิกซ์คัดเนื้อปลาและไก่แท้ๆผสมผักเน้นๆในซอสเกรวี่
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ไปบุกเมืองกัน เยี่ยม ผมขี้เกียจขุดแร่ผมระเบิดเอาซะเลย ฟ้าในเดือนฝนช่ำ คงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนจุนเทล่วงมาสายลมพัดพาใครทนร้อนใจ ไหนกว่าไปแล้วกับหน้าฝนใคร เป็นคนสัญญาเอาไว้ ทิ้งให้รอทุกคนร้อนใจ คนจะเรียกก็มี คนจะจงไหลกลับเฮ้ยชิบหาย เฮ้ย คนเจ้าผมน้ำหน้า ถึงโศกมา แรงใจ เพื่อน เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยมันอึดว่ะ ผมไม่เก็บแร่นะครับผมแร่มีเยอะแล้ว แล้วแต่คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยเธอ อยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกจนฉันตายใจ อือไปทั้งตำบล ฉันมีเงินทองมากมายหลายปี ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้า เครื่องบินนางฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม อะไรอะเฮ้ยแร่หายากเฮ้ย โอ้ยชิบหายกูยังไม่ได้กินยาไอ้สัตว์ กูลืมดูเลือด เฮ้ย เริ่มหาทางไปต่อไม่เจอแล้ววะ ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา รีบขึ้นเหมืองก่อน ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นฉันต้องมียืนรอเธอ ฝนหมดฟ้าถ้าฉันยอมเครื่องบินวันฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักใจปี้ปน มันเป็นคนทำตัวไม่เจียม ขวัญไม่ควรกู้เหลี่ยมไม่เหมือนนิยายจากคลองแสนแสบ วัน เนี่ยมันบอกของมาไปบ้านเหรอ